HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือปริศนาโบราณคดี รายการที่ผมจะนำเอาคำถามหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาไข และมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากดราม่าอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องราวของสถานีรถไฟกรุงเทพซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเป็นที่พูดถึงค่อนข้างมากในวงกว้างมากๆเลยนะครับและยังคงถูกพูดถึงอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์นี้นะครับอาจจะซาซาลงไปบ้างแต่ก็ยังเห็นว่ามีคนพูดถึงอยู่ นะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างผูกพันกับสถานีรถไฟนี้นะฮะด้วยความที่ใช้บ่อย ก็เลยคิดว่าอยากจะนำเรื่องราวของสถานีรถไฟนี้มาเล่าสู่กันฟัง มาทำความรู้จักกับหนึ่งในสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้กันเพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องราวของสถานีรถไฟกรุงเทพครับผม สถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่หลายๆคนจะเรียกอย่างติดปากรวมตัวผมเองด้วยนะครับว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยเป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยเพราะว่ารถไฟจำนวนมากเริ่มต้นที่สถานีนี้ ไม่ว่าคุณจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปภาคอีสานไปภาคตะวันออกรถไฟจำนวนมากยังเริ่มต้นที่นี่นะครับแม้ว่าสายใต้หรือสายตะวันออกบางสายเนี่ยจะสามารถไปขึ้นที่ธนบุรีได้ก็ตามนะครับ โดยสถานีรถไฟกรุงเทพที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพื่อรองรับการเดินรถที่มากขึ้นเนื่องจากสถานีรถไฟกรุงเทพหลังเดิมเนี่ยเริ่มจะคับแคบโดยการก่อสร้างสถานีรถไฟหลังปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟหัวลำโพงเพียงแค่ชั่วข้ามถนนเท่านั้นเองนะครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มงงเกาหัวกันแกรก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 แล้วนะฮะ เพราะผมบอกในตอนแรกว่าสถานีกรุงเทพหรืออีกชื่อหนึ่งคือหัวลำโพง แล้วตอนหลังผมมาบอกว่าสถานีกรุงเทพแห่งใหม่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีหัวลำโพง แล้วจริงๆสถานีกรุงเทพกับสถานีหัวลำโพงคือสถานีรถไฟแห่งเดียวกันหรือสถานีรถไฟคนละแห่ง คำตอบก็คือคนละแห่งนะครับเพราะสถานีหัวลำโพงเนี่ยเป็นชื่อของสถานีต้นทางของทางรถไฟสายปากน้ำซึ่งตั้งอยู่ริมคลองหัวลำโพงนะครับ ทางรถไฟสายเนี้ยเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับและเลิกกิจการไปในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นเวลาประมาณ หกสิบเจ็ด ปีนะครับโดยที่ตั้งของสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยจะอยู่บริเวณเกาะกลางถนนกลางถนนพระรามสี่เลยนะครับเพราะถนนสายเนี่ยสร้างทับทางรถไฟสายนี้เอาไว้นะครับ ถ้าอย่างนั้นทำไมเราถึงเรียกสถานีกรุงเทพว่าหัวลำโพงล่ะ มันเกิดจากอย่างนี้ครับ คนในสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกสถานีรถไฟทั้งสองแห่งด้วยชื่อที่ฟังแล้วคล้ายๆกันอะลองฟังดูนะฮะ คนเรียกสถานีรถไฟหัวลำโพงว่าสถานีหัวลำโพงสายปากน้ำ แล้วเรียกสถานีกรุงเทพว่าสถานีรถไฟหลวงที่หัวลำโพง เห็นไหมฮะ ฟังแล้วดูคล้ายๆกันมีคำว่าหัวลำโพงทั้งคู่ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมคนถึงเรียกสถานีกรุงเทพว่าหัวลำโพง แล้วกลายเป็นคำเรียกติดปากมาจนถึงปัจจุบัน เอาละเคลียร์ไปแล้วหนึ่งเรื่อง เรื่องของชื่อสถานีกรุงเทพกับสถานีหัวลำโพง ผมขอเคลียร์อีกเรื่องหนึ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็เข้าใจผิดกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ กับที่มาของคำว่าหัวลำโพงนี่แหละ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าหัวลำโพงเพี้ยนมาจากคำว่าวัวลำพอง เพราะพื้นที่บริเวณตรงนี้ เล่ากันว่าในอดีตเลี้ยงวัวกันเยอะ แล้ววัวก็วิ่งไปวิ่งมาด้วยความคึกคะนอง ก็เลยเรียกว่าทุ่งวัวลำพอง ต่อมาคำว่าวัวลำพองเนี่ยก็เลยเพี้ยนเป็นหัวลำโพง แต่จริงๆแล้วคำว่าหัวลำโพงเนี่ยไม่ได้เพี้ยนจากคำว่าอะไรเลยครับ ก็เรียกหัวลำโพงกันมาอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว โดยคำว่าหัวลำโพงเนี่ยมีที่มาจากชื่อต้นไม้ที่เรียกว่าต้นลำโพง ซึ่งมีดอกขนาดใหญ่คล้ายกับลำโพงนะครับโดยต้นไม้ชนิดนี้ขึ้นอยู่มากริมคลองหัวลำโพงนี่แหละ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคลองนี้ถึงเรียกว่าคลองหัวลำโพงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งชื่อคลองตามชื่อต้นไม้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรครับ กรุงเทพเรามีเยอะพอสมควรเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคลองไผ่สิงโต คลองส้มปล่อย คลองต้นไทร แต่ถ้าเอาคุ้นๆเลยเนี่ยผมเชื่อว่าหลุดชื่อนี้มาทุกคนนึกออก คลองเตยไงฮะ มีต้นเตยขึ้นเยอะ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ คราวนี้กลับมาคุยเรื่องของสถานีกรุงเทพกันต่อดีกว่า สถานีกรุงเทพแห่งนี้ใช้เวลาในการสร้างทั้งสิ้นประมาณ เจ็ด ปีนะครับ แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และเปิดใช้งานในปีนั้นเลย โดยเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทำพิธีเปิดด้วยพระองค์เองนะครับ โดยทรงกดปุ่มไฟฟ้าเป็นสัญญาณให้รถไฟขบวนแรกวิ่งเข้าสู่สถานีกรุงเทพ และนับจากนั้นเป็นต้นมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วนะครับ ที่สถานีรถไฟกรุงเทพแห่งนี้ พาคนไป พาคนมา พาคนเข้า พาคนออกมาตลอดนะครับ สถานีรถไฟกรุงเทพแห่งนี้เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียนเรเนซองส์นะครับ ต้องระบุว่าอิตาเลียนเรเนซองส์นะฮะ เรียกเรเนซองส์เฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะเรเนซองส์ในยุโรปเวลานั้นเนี่ยมีเรเนซองส์สกุลช่างย่อยๆเยอะ ดังนั้นจึงต้องระบุให้ชัดว่าเป็นเรเนซองส์สกุลไหน ของหัวลำโพงหรือสถานีกรุงเทพเนี่ยเป็นอิตาเลียนเรเนซองส์นะครับ แต่จริงๆแล้วแบบร่างแบบแรกจะไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะฮะ เพราะแบบร่างของสถานีรถไฟแบบแรกเป็นของนายคาร์ล ดือริงสถาปนิกชาวเยอรมนีซึ่งเป็นสถานีคนดังคนหนึ่งนะฮะ แต่แบบที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบของนายมาริโอ ตามาญโญที่เป็นสถาปนิกชาวอิตาเลียนนะครับ ทั้งสองคนถือเป็นสถาปนิกคนสำคัญของรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ในกรณีของตามาญโญเนี่ยฝากผลงานไว้เยอะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม วังปารุสกวัน ตึกไทยคู่ฟ้าที่เป็นทำเนียบรัฐบาลก็ใช่นะครับ หรืออย่างสะพานมัฆวานรังสรรค์ก็ใช่เหมือนกันนะฮะ รูปแบบของสถานีกรุงเทพเป็นสถานีรถไฟแบบปลายชานชาลาตันนะครับก็คือตัวอาคารสถานีจะวางขวางไว้ที่สุดปลายทางรถไฟนะฮะ ซึ่งแบบแผนแบบนี้ในประเทศไทยพบอีกแค่ที่เดียวก็คือที่สถานีเชียงใหม่นะครับ ตัวอาคารจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือโถงระเบียงหน้าสถานีซึ่งเป็นส่วนที่เราจะไปซื้อตั๋วไปนั่งรอไปกินข้าวแล้วก็โถงชานชาลาที่เป็นส่วนที่เราจะไปขึ้นรถไฟนะครับแต่หน้าตาจะคล้ายกันนะฮะ ก็คือมีหลังคาเป็นหลังคาโค้งขนาดใหญ่สร้างด้วยเหล็ก มีผนังเป็นผนังที่ประดับกระจกอยู่ด้านหน้านะฮะเพียงแต่ว่าของโถงระเบียงหน้าสถานีจะมีการประดับด้วยนาฬิกาด้วยเอาไว้บอกเวลานะฮะ สองข้างเป็นปีกยาวเลยเป็นระเบียงยาวมากๆเลยก่ออิฐถือปูนนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีป้อมสี่เหลี่ยมอยู่ไอ้ระเบียงเนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกก็คือส่วนที่มีร้าน Black Canyon มีโรงอาหารอยู่ฮะ ซึ่งการมีหลังคาโค้งขนาดใหญ่แล้วก็ผนังกระจกขนาดใหญ่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของงานสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียนเรเนซองส์นะครับและหน้าตาของสถานีแบบเนี้ยแบบของสถานีกรุงเทพเนี่ยก็ยังพบอยู่ในยุโรปด้วยนะครับอย่างเช่นสถานีรถไฟแฟรงค์เฟิร์ตที่ประเทศเยอรมนีหรือว่าสถานีรถไฟพอร์ตานูวาที่เมืองโตริโนประเทศอิตาลีนะครับ นอกจากนี้ภายในสถานีกรุงเทพยังเคยเป็นที่ตั้งของโรงแรมราชธานีด้วยนะครับซึ่งโรงแรมราชธานีเนี่ยเป็นโรงแรมที่ดำเนินกิจการโดยกรมรถไฟเองนั่นแหละเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และในยุคนั้นถือเป็นโรงแรมที่ทันสมัยมากๆนะครับ ภายในมีห้องพักทั้งหมด สิบ ห้องมีระเบียงทางเดินและมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ แต่น่าเสียดายว่าโรงแรมในยุติการทำงานไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับแต่ยังคงหลงเหลือความงามของตัวอาคารอยู่นะครับซึ่งเราสามารถไปชมได้บริเวณโถงบันไดกลางหน้าห้องน้ำครับเพราะพื้นที่บริเวณตรงนี้เคยเป็นล็อบบี้ของโรงแรมมาก่อนนะฮะ ส่วนถ้าใครจะไปดูห้องพักไปดูระเบียงเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้เป็นที่ตั้งของที่ทำการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเรื่องราวของสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพง จากนี้ก็คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานีรถไฟแห่งนี้จะยังเป็นสถานีรถไฟอยู่ไหมจะมีการปรับปรุงไปใช้เป็นอะไรหรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงน่ะเกิดขึ้นแน่ๆครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับหลายปีที่ผ่านมาข่าวเกี่ยวกับสถานีรถไฟเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะฮะกับคนอื่นผมไม่แน่ใจแต่ว่ากับคนที่นั่งรถไฟบ่อยกับคนที่เคยเห็นสถานีบางสถานีตั้งอยู่ตรงนั้นแล้ววันหนึ่งมันหายไปวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย บางครั้งเราก็ใจหายบางทีบอกตรงๆว่าบางทีก็แอบทำใจไม่ได้เหมือนกัน นะครับก็หวังว่ากับหัวลำโพงจะเป็นข่าวดีแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าต้องให้เดินทางไปจนถึงบางซื่อเพื่อขึ้นรถไฟเนี่ยกับผมค่อนข้างจะลำบากทีเดียวไปหัวลำโพงง่ายครับจากบ้านนั่งรถไฟแค่ต่อเดียวก็ถึงแล้ว นะฮะก็หวังว่าผมจะยังได้ใช้สถานีหัวลำโพงต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับหวังว่าจะชอบคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าดูใน YouTube ก็กด Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะฮะเวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับหรือสามารถรับฟังได้อีกหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor หรือช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับเพียงพิมพ์คำว่า HistoryHunt นะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจ HistoryHunt ด้วยนะครับไปกดไลค์กันหน่อยนะฮะ ใครอยากฟังเรื่องอะไรมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปใต้โพสต์ใน Facebook ก็ได้นะฮะยังคงคอยตามอ่านกดไลค์กดหัวใจให้เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะถ้าจังหวะเหมาะสมก็จะนำมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ